Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ รหัสวิชาค12101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบที่ผลลัพธ์ไม่เกิน 1,000 ค่ะ ครูผู้สอนนางสุขุมาพรจันคูเมือง เรื่องโจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบที่ผลลัพธ์ไม่เกิน 1,000 ค่ะ ทบทวนนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบที่ผลลัพธ์ไม่เกิน 100โจทย์ปัญหาของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีโจทย์ปัญหาการบวกและก็โจทย์ปัญหาการลบค่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์โจทย์ไปพร้อมๆกัน พร้อมกับแสดงวิธีทำไปด้วยกันเลยนะคะ ไปกันเลย จากโจทย์นะคะ ชั้นป .1 มีนักเรียน 70 คน ชั้นป .2 มีนักเรียน 78 คน นักเรียนชั้นป .2 มากกว่านักเรียนชั้นป .1 อยู่กี่คน ใช้วิธีการลบค่ะข้อนี้ โดยการนำ 78 ลบด้วย 70 ค่ะดังนั้นนักเรียนชั้นป .2 มากกว่านักเรียนชั้นป .1 อยู่ 8 คน เรามาดูกันนะคะจากโจทย์นะคะก็จะเขียนได้ 78 ลบ 70 เท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะ โจทย์ประโยคสัญลักษณ์นะคะ วิธีทำนะคะ 78 ลบ 70 ขีดเส้นใต้ 2 เส้น 8 ลบ 0 เหลือ 8 7 ลบ 7 เหลือ 0 คำตอบของข้อนี้ก็จะได้เป็น 8 ค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะแอปเปิลราคาลูกละ 25 บาท นิดซื้อแอปเปิล2 ลูก นิดต้องจ่ายเงินกี่บาท ใช้วิธีการบวกนะคะ โดยนำ 25 บวกกับ 25 เพราะว่าเขาบอกว่าซื้อแอปเปิลมา 2 ลูก ลูกละ 25 ใช่ไหมคะนิดดังนั้นนิดต้องจ่ายเงิน 50 บาทค่ะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 25 บวก 25 เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำค่ะ วิธีทำ 25 บวก 25 ขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ 5 บวก 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 ตอบ 50 ไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ห้องประชุมมีเก้าอี้ 628 ตัว มีนักเรียนนั่งเก้าอี้แล้ว 415 ตัว เหลือเก้าอี้ว่างกี่ตัว จากโจทย์เขาถามว่าเหลือเก้าอี้ว่างใช่ไหมคะ เหลือเก้าอี้ว่างกี่ตัว โจทย์เขาบอกว่า ห้องประชุมมีเก้าอี้ 628 ตัว มีนักเรียนนั่งเก้าอี้แล้ว 415 ตัวใช่ไหมคะนักเรียน วิธีนี้คือวิธีอะไรคะ วิธีลบค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ จากโจทย์นี้เราก็จะเขียนโจทย์ได้เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 628 ลบ 415 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำค่ะ 628 ลบ 415 8ลบ 5 เหลือเท่าไหร่คะ8ลบ 5 เหลือ 3 2ลบ 1 เหลือ 1 6ลบ 4 เหลือ 2 คำตอบของเราก็จะได้เป็น 213 เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับโจทย์ ปัญหาการบวกและการลบวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 ค่ะ สำหรับวันนี้ครูแยมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในรายวิชาต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย